ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็ยังอยู่ในประเด็นของการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นสงสัยนะครับที่สอบถามกันค่อนข้างเยอะว่าวันนี้เนี่ยนะครับผู้ที่จะสมัครเป็นนายกเทศมนตรีหรือสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยสามารถที่จะใส่ซองทำบุญให้กับงานประเพณีต่างๆหรือให้กับวัดสมาคมสถานศึกษาสถานสงเคราะห์หรือมูลนิธิต่างๆได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้บัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบห้า นะครับว่าห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดเนี่ยกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับเขาห้ามเลยนะครับห้ามมิให้กระทำเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครหรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นด้วยวิธีการดังต่อไปนี้นะครับซึ่งมีหลายประเด็นด้วยกันนะครับแต่ว่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใส่ซองทำบุญต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในวงเล็บที่หนึ่งและวงเล็บที่สองนะครับในวงเล็บที่หนึ่งเนี่ยเป็นการ จัดทำให้เสนอให้นะครับสัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดนะครับจะเห็นว่าในวงเล็บหนึ่งเนี่ย เขาระบุชัดเจนนะครับว่าการให้นะครับ วงเล็บสองให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้เงินนะครับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดหรือศาสนสถานอื่นสถาบันการศึกษาสถานสงเคราะห์หรือสถาบันอื่นใดนะครับในข้อสองเนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าในเรื่องของการให้เสนอให้นะครับครับตรงนี้ กฎหมายกำหนดห้ามมิให้ สามารถดำเนินการได้นะครับถือว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับและสำหรับผู้ที่กระทำการตามมาตรา หกสิบห้า นี้เนี่ยนะครับกฎหมายก็กำหนดโทษไว้ด้วยนะครับในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ให้ระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นเป็นเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจนนะครับในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยคุณผู้ชมที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีหรือเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนะครับแต่ในช่วงนี้นะครับยังไม่ใช่ช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งจะสามารถกระทำได้หรือไม่เนี่ยก็คิดว่าน่าจะระมัดระวังด้วยนะครับถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับถ้ามีการร้องเรียนเนี่ยนะครับก็ ตรงนี้อาจจะต้องไปเสียเวลาในเรื่องของการที่จะ ต้องไปชี้แจงหรือว่าไปต่อสู้ในกรณีที่มีการถูกร้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยกกต.เขาประกาศแผนการเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องระมัดระวังในประเด็นเหล่านี้เพื่อไม่ให้เราเนี่ยเสียสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ